แปลงร่างเป็นไง โอเคครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม SoulRoZ วันนี้ผมก็จะมา เกรียนคนกันนะทุกคนผมจะปลอมตัวเป็นเบนเทนนะทุกคนแบบ อะไรนะเบนเทน นี่ทุกคนเป็นไง เหมือนปะเหมือนปะ เอ๊ะป่ะ ผมก็จะแปลงร่างเป็นมังกรนะทุกคนเห็นปะ บอกแล้ว ป่ะไปเลย เบนเทนเปิดฮาคิเป็นไงโอ้โหสุดยอด very good มาทุกคน ไปหาคนกันดีกว่า จุบ ไม่รู้ผมจะสู้คนอื่นได้หรือเปล่านะทุกคน นี่เจอคน แปลงร่างเป็นไง แปลงร่างทุกคน ตูม เป็นไงได้เวลาฮีโร่ อุ้ยกดผิด skill จิบเป่งละ มาไล่ ตามครับตาม จังหวะนี้ต้องตาม โหมันใช้พ่นแสงอะบินเร็วด้วย กูเล่นอย่างนี้ก็ได้เว้ย มาดิ ไหนอะ ไปไหนแล้ววะ เอาหาย โห หนีเร็วจังเลย เฮ้ยเจอแล้ว สุดข้าวเจอ เฮ้ยมึงทำอะไรเฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ยลาดแม่งหมดเลยกินเกียน เฮ้ยลาดแม่งหมดเลยนี่แน่ มานี่ไปไหน บัดต่อย ตายไหม อุ้ย เปิดฮิวแมน ไม่รอแล้ว นี่เนี่ยโอ้โหไม่น้อยเลยเนาะ โอเคไปหาคนต่อ รู้สึกสงสารอย่างงี้ไม่รู้อุ้ยเจอมนแสง บินตามว่าบินตามในวันนี้ ยังไง โอ้โห 2.5M เลยเหรอค่าหัว อุ้ย ต้องเจอ โอ้โหไม่เป็นไร บินไปเถอะบินตามก็ได้เว้ย
2.5M ทำไมเป็นอย่างเงี้ยทำไมหัวหนีเงี้ยหนีเงี้ย เฮ้ย หนีเก่งจังวะ มาบินตามบินตามเรายังไม่ล้มเลิก มันบินไม่เกาะ บินไปทำอะไรวะ เรือต้องเยอะแน่นอนเลยอะ เรือต้องเยอะแน่นอนเลยนี่ไง นี่ไงบิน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 
มาดิเฮ้ย ตามครับตาม 2.5M ทำไมกลัว กลัวเปล่า กลัวเปล่า ตามครับตามบินขึ้นก็บินขึ้นดิ มา มา เอาออกเกม โห ออกเกมหนีเลยอะไรวะเนี่ย เอ้ย เหมือนเจอคน วันนี้เข้าหัว400,000เวลเขาน่าจะยังไม่เยอะนะครับเราก็ยังมีความเป็นคนดีอยู่ นี่ไงค่าหัว 2.5 ไปไหนแล้ววะ ออกไปแล้วอ่ะโอ้ยทำไมมีแต่คนออกวะเฮ้ย ออกไปแล้วนี่วะ เฮ้ย ไปเจอใครอะ 2.2 ล้าน 2.2 M เฮ้ย น่าจะโหดอยู่ผมจะสู้ได้ไหมเนี่ยโหดมังกรเหมือนกันด้วย ปิด สู้ได้เปล่าวะเฮ้ย ต้องสู้ได้แล้ว มาดิมาดิมาดิลงมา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  มา มา เฮ้ยมันหนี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  นี่ มันหนีอะ มา มาดิมาดิ ไม่หนีไปไหนอะเฮ้ย มา มาดิเฮ้ยโหดูดิเดี๋ยวมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว นี่แน่ นี่แน่เป็นไง นี่แน่ เฮ้ยมันเข้า safe zone อะโอ้อะไรวะ อะไรวะ เฮียแม่งเอ้ยดูดิมันเข้า safe zone อะ แต่มันใกล้ตายแล้ว เฮ้ย safe zone น่าจะไม่มีผลแหละตอนนี้ นี่โอ้โหเลเวลน้อยเกิน อะไรทำไมมีแต่คนเวลน้อย อุ้ยโดน ชื่ออะไรวะ ไม่ทันดูชื่อ โอ้โหสัตว์3 ล้าน 3 ล้าน 3 ล้าน มาดิ3 ล้านก็มาดิ ชึบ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 3 ล้านเหรอ3 ล้านก็มาดิ3 ล้านก็มาดิ โอ้ยเหี้ย ไม่โดนเลย นี่ไง นี่ไงเป็นไง โดนหรือเปล่า โดนบ้างไหมวะ มา เฮ้ย ตายตาย ตายไหม ไม่ตาย นี่ไง หนีไปไหนอ่ะเฮ้ยอย่าหนีดิ แม่ง นี่ไง ไง หายหาย ยิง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 โอ้โห แม่งเอ้ย ไอ้เวรเอ้ย มาดิ มาดิ ยิงไม่โดนเลยอะ โหปล่อย skill ไม่โดนเลยอะไรวะเนี่ย ไม่แม่นเลยผมอะ อุ้ย skill ไม่แม่นครับโทษที เอาเฮ้ยจะตายเฮ้ยผมจะตาย ชิบหาย มันระยะใกล้ มันระยะไกลอะ แล้วไอ้พวกข้างหัวนะพวกนั้นหายไปไหนหมด มันหายไปไหนหมดแล้วก็ทักกูมา โอเคนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะ รู้สึกเศร้ากูสู้ใครไม่ได้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย